สวัสดีครับ พบกับรายการ Cracker Game Review นะฮะ วันนี้เราจะมา Review เกม Call of Duty กันนะ ซึ่งเออเป็นเกมที่เก่ามากเลยนะครับ เพิ่งผมก็ได้เล่นเพิ่งเล่นมานิดเดียวเองนะฮะ ซึ่งก็อยากจะ Review ให้ดูเหมือนกันนะฮะ เป็นเกมที่เยี่ยมมากฮะ อ่าวันนี้เราจะมา Review กันเลยดีกว่านะฮะ ในขั้นที่ง่ายที่สุดนะฮะ ไม่เก่งนะครับ อ่า yeah เสลาลีเทโตตา yeah .a นะฮะ ซึ่งเพลงชื่อ Dota เป็นของ Bass Hunter นะ แนะนำเลยนะเพลงนี้สนุกมากเลยนะฮะ แก้เครียดได้เลยนะครับ เราเวลาเราเล่นเกมเครียดๆเนี่ยนะฮะ เราก็ต้องใช้เพลงระดับ เอ้ย ไม่ใช่ดิระงับความเครียดกันนะฮะ ซึ่งเราจะใช้เพลงนี้ในการเล่นนะฮะ ตืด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 อ่า yeah click to start นะฮะ ซึ่งเราก็จะมาลองกันเลยเดี๋ยวฮะ
All right,
ตืดตืด ตืดตืดตืด
listen up.
ตืดตืดตืด
Private Martin, you're on the obstacle course and doing weapons training.
ตืดตื ด ตืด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 
Before starting the
สวัสดีครับจ่าครับ
read each of
ผมต้องฟังมึงบ่นไหมครับ โอ้ยกัปตันอุ้ยขึ้นกัปตันแล้ว โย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 กซ้ายโยกขวาโยโยโย อะไรวะ อ๋อ yeah หากมอง use grenade yeah move together as a team yeah ตามไปตามไป เอ่อเฮียอะไรก็ไม่รู้ครับ ผมก็ไม่สนนะฮะ ซึ่งอ๋อ yeah before
Now check your objective.
กดแท็บเพื่อดู mission นะฮะ
Objective is highlighted.
แล้วลีที่เราจะ
The location of your current objective is marked by the star on
สปริง อ๋อ yeah Hey, what's up guys น่ามึงเหี้ยมากเลยนะโอ้ going into battle yeah
your current objective. The star will move to the center. Approach your current objective.
อ่า suppress then flank นะฮะ
That's it.
เราก็จะ
Notice that objective
ไปทางนี้กันเลยนะฮะซึ่งมันจะมี
and you now have a new one. All right,
อ่าท่าหน้าเหี้ยกันนะฮะ
on the obstacle.
แย่เข้าไปไอ้ควาย yeah คลานนะฮะ
Here too, huh?
นั่ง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 แย่ ไว้กับพ่อเนี่ยอ่าแย่
Come on, Elder, get the lead out.
นะฮะ คราวนี้เราถึงคลานนะฮะ
Hit the dirt and crawl forward under the barbed wire.
ตืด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 นะฮะ ต่อไปจะเป็นการคลานใช่ไหมฮะ ซึ่งเราจะเป็นคนนำทุกคนเลยนะฮะ ซึ่งกูร็อกนะฮะ แม่งตามไม่ทันนะฮะ เอ่อ จริงๆแล้ววันนี้ก็จะมีไม่มีอะไรมากนะฮะ ซึ่งเราจะมา Review ให้ดูกันนะฮะ มุกอะไรก็มุกถ้าคิดอะไรก็ไม่ออกก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ ซึ่งปีนบันไดนะฮะ yeah
Private Martin, proceed through that door.
ในนี้ทำเพี้ยอะไรได้นะฮะ เราก็จะมาตรงนี้นะฮะเพื่อหยิบปืน ได้ปืนแล้วครับ โอ้ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะฮะ อ่า โอ้ยนะฮะ เราจะเป็นปืนอ่ารุ่นแรกนะฮะ เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับ เอายิง ยิง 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 เย่ ตืดตืด ยิงครับ ยิงครับ ยิง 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 ยิงไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะฮะ โอเคนะฮะ ยิงยิงหกครั้งนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคฮะ อิสัต ยิงแม่งเลย นี่เฮียเอาชิบหายเลยครับ <laughs> เฮียแม่งบ่นเกินนะฮะ มันต้อง มันบ่นมากเกินนะฮะ กูก็เลยยิงแม่งเลยนะฮะ ไอ้ซัดเลิกบ่นได้ยังวะ เออเย่ครับ เอ่อ กูต้องฟังมึงบ่นอีกนานแค่ไหนครับ เป็นแค่เฮียอะไรวะ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกโอ้โห นักแม่งปืนเลยนะเนี่ย สุดยอดไปเลยอะ อะไรวะ อะไรวะ นี่ครับ ล็อกหลบครับ โอเคเย่ เอาแล้วกูจะไปยังไง อ๋อ นี่ฮะ อุ้ย sniper ของโปรดนะฮะเนี่ย โอ้โห นี่ฮะ เป้า เป้าไม่นิ่งเลยฮะ เป้าไม่นิ่งเลยนะฮะ เนี่ยฮะ ตรงกลางเป๊ะเลยนะฮะ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะฮะ สุดยอดไปเลยเหรอจอร์จ โอ้ มีปืนกลให้กูเก็บด้วยนะเนี่ย นี่ครับ นี่นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ งงเด็กงงนี่กูเด็กใหม่ อ้าวเฮียอะไรวะ นี่ครับ โอ้โห อะไรวะ โอ้ย
Good for different situations. Make the wrong choice and you can buy
เนี่ยครับ Object Complete แล้วนะฮะ เราก็ต้องไปต่อนะครับ อุ้ยได้เวลาคว้างระเบิดแล้ว โอ้เย
Throw a grenade into each of the
ใช่ไหมฮะ ได้เวลาคว้างระเบิดกันนะฮะ
Rock and fire.
เย่นะฮะ คว้างระเบิดไปแล้ว อุ้ยแม่นจังเลยอ่ะ โอ้ ครูบอร์ดนะฮะ ป่าเข้าไปบ้านไหมครับ นี่ไงป่าบ้านระเบิด บ้านระเบิดเชี่ยเจ็บไอสัตว์ เย้นะฮะ เราได้ระเบิดมาแล้วนะฮะ ทำไมต่อวะ อ่า throw a grenade to each window and door ขว้างระเบิดไปแล้วไอ้เหี้ยไม่เข้านะฮะ คว้างระเบิดไปแล้ว เอ้า เอออย่าอย่า อืมคว้างคว้างระเบิดไปแล้วอ๋อ เอ้า บ้านระเบิดแย่ ชอบจังเลยเนี่ยระเบิดบ้านเนี่ยเฮีย นะฮะ ป่าเข้าบ้านนี่เป็นไงล่ะบ้านมึงพังแน่สัส
All right, Private,
โอ้ย bitch
move on to the next area.
นะฮะเราก็ต้องไปต่อนะฮะโดยการเก็บ
Remember, Private, if you get hurt,
ยาแดกยานะฮะ
grab one of those health kits and use it.
อีแค่นี้ทำอะไรได้ฮะ
Don't be a hero.
โอ้
They will save your life.
Don't be a hero นะฮะเขาบอกว่าห้าม
That's a lot of firepower there. Treat it with respect.
ห้ามเป็นฮีโร่นะฮะ โอ้ไอสัตว์เชี่ยคุยเลยวะ
That stuff doesn't care what it blows up. Place your explosives on the cinder block wall.
ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ย ระเบิดใส่หน้าไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไงมึง ชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูคว้างไปไหนวะโอ้ยอะ เมื่อกี้ฮะระเบิดมันลั่นนะฮะ
Note that a stopwatch has appeared.
เดี๋ยวติด
This will tell you how much time you have to get your butt out of there unless you want it blown off.
เราติด นั้นไปนะฮะ ระเบิด นะฮะซึ่งก็ไม่มีอะไรมาก ครับ
Fire in the hole!
ไฟโน yeah bitch โอ้ ก็เป็นโกโก้ครันช์เลยนะฮะ
Good job, Private.
ซึ่งมุกนี้เป็นมุก
Well done.
อมตะนะฮะ
Keep your weapons with you and clean at all times.
โอ้ yeah โอ้ yeah ผ่าน อ่า training ไปแล้วนะฮะ เราก็ไม่สนนะฮะ ซึ่ง training ไม่จำเป็นกับกูนะฮะ skip ไปเลยดีกว่า กูไม่อยากฟังมึงบ่นนะฮะ โอ้ yeah เอ่อสำหรับคนที่เพิ่งมาเคยดูนะฮะ ก็ต้องขอโทษนะฮะที่ผมเอ่อใช้คำหยาบนะฮะ ซึ่งอะไรอย่างงี้นะครับ เพราะว่ามันเป็น ว่า ไม่อยากให้รายการเรานะครับ มันจะเป็นทางการเกินไป คนดูอาจจะเครียดว่า เออครับ หลังจากนั้นนะครับ โอ้โหยี่ปัญญาอ่อนนะฮะ ซึ่งกูไม่จำเป็นต้องพูดแบบนั้นให้มึงฟังนะฮะ โอ้โดดล่มฮะ โอ้ มีเหี้ยอะไรกูเล่นมั้งครับเนี่ย อ่า linking up to เฮ้ยชิบหายแล้วไง นี่โอ้โห เปิดมากูต้องฆ่าแม่งเลยนะครับเนี่ย ปืนเหี้ยอะไรครับเนี่ย ปืนพกนะฮะ โอ้ยเหี้ย ปืนลั่นนะฮะ ตกใจคิดว่าใครยิงกูนะฮะ ย่องครับ I love I love เฮ้ย ใครตามกูมาวะ อู้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยผูกคอตายไอ้ควาย เป็นไรอะโอ้โห เฮ้ย มีคน
Weil sie diesen Sektor schon seit Wochen bombardieren. Na und? Die bombardieren doch alles. Was sollte dich hier schon besonders interessieren?
ตายห่านะฮะ กูไม่สนนะฮะ เพราะกูล็อกครับ กูฆ่าไปเพราะกูล็อกนะฮะ เล่นหมากรุกกันด้วย เฮ้ย กูเล่นบ้างดิ ตายห่ากันหมดแล้วกูจะเล่นยังไงวะเนี่ย นะฮะ โอ้เยต่อไปนะฮะ เราก็จะมาเดินเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอ้เยปิดเรดิโอนะฮะ ให้เพื่อนมาช่วยเรานะฮะ ซึ่งกูลุยคนเดียวกูก็ไม่ไหวนะฮะ Game save ครับ โอ้เสียงอะไรวะ โอ้ย เย้เพื่อนกูมาแล้ว เพื่อนกูมาแล้วเย้เย้โอ้เย้สวัสดีครับสวัสดี guys เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยแล้วไง สัตว์ นี่เหี้ยไม่ไม่ตายพ่องขายทั่ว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  นะฮะ เติมลูกกระสุนหน่อยนะฮะเพื่อความร็อกนะฮะ โอ้เย่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะฮะซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่เขา recommend มาว่าเออเป็นเกมที่เหมือนจริงๆนะฮะซึ่งกูก็ไม่จำเป็นต้องเล่าให้ใครฟังนะฮะซึ่งก็อยากจะมา Review ให้ดูอย่างเดียวครับ ไม่อยากพูดอะไรมากนะฮะซึ่งความมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะฮะเฮียเนี่ยกูจะฆ่าฆ่าแม่งหมดทั้งบ้านเลยสัตว์นี่เผาบ้านเผาเมืองเผาบ้านเมือง go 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 yeah bitch ไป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 ไอ้เหี้ยหุ้ยเฮ้ยใครยิงกูวะน้ำดิเออไอสัตว์น้ำนะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิเน็ตเกิเน็ตโอ้ยเฮ้ยเหี้ยใครยิงวะอะไรวะไอ้เหี้ยกูแสบหูไอ้สัตว์ขออนุญาตครับเอ้ยเหี้ยเสียงเปเสียงแม่งดังมากเลยฮะอ่าเสียงอะไรอะนะฮะอุ้ยเหี้ยเยอะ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 ไอ้สัตว์นี่เป็นไงไอ้ควาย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 ปืนทอมสันนะฮะเมื่อกี้ ไม่ได้เฮียอะไรเลยนะครับ ลงมาต่อฮะ นี่ไงควายเอ้ย เจอกูไม่ได้หรอก นี่ไงยิงซ้ำฮะ ไอ้เฮียแม่งตกใจมันสัตว์ อะไรวะ เฮียแม่งเคี้ยวอ่ะ นะฮะ ไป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  วันนี้ วันนี้ฉันมีนิทานมาเล่าให้เธอฟังนะครับเรื่องต่อทหารอดทน โอ้ จบแล้วฮะ อ่า ผมจะ pause part แรกไว้แค่นี้นะฮะ ซึ่งขอบคุณมากนะฮะในการ Review Game Call of Duty นะฮะ ซึ่งเป็นภาคแรกเลยนะที่ออกมานะครับ ขอบคุณมากครับ ผม JACKKAISON นะฮะ อ่า ผม JACKKAISON นะฮะ อยากจะให้ทุกคนติดตาม Game Review ของผมมากๆนะครับ ผมก็มีความสุขนะฮะ ในการ Review ของผมนะฮะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะที่ติดตามชมของผมนะครับ อ่า ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะฮะ รายการบันเทิงสำหรับคนบรรลัยเช่นคุณนะฮะ อ่า Cracker Game Review สวัสดีครับ